เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการดีทูไฟกันเตอร์ทีวีนะครับอยู่กับผมกันในกันเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ต่อกันเลยครับกับเกม Cookie Run นะครับ โอเคมาคราวนี้ผมจะมา เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะ ครับวันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้ครับ ด่านที่โอ้โห ที่บารามาเฮียเลยครับสักครู่ครับ ครับ อันนี้ผมลื่นแล้วนะครับหลังจาก แหลกนะครับเมื่อก่อนแหลกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ยิงผัดกูเป็นอะไรเนี่ย ยิงผัดอันนี้แล้วกันนะ เพราะมันดีครับ โอ้ วัด ไว้กำเชิญไม่มีครับ ครับ ซิบเลนนะครับ แคปกดแล้ว ใช้ความสามารถไม่แหลกนะครับ รอ คราวนี้รื่นปืนเลยนะครับ แคปมาแล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับ กล้องทำไมมันชอบตกจังวะโอเคไปแล้ว แล้วโอ้โห เดี๋ยวผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับต้องใช้สมาธิอย่างล้วนๆแล้ว เขาบอกด่านนี้ยากมากเลยครับ แบบ แหลกๆนิดๆนะ โอ๊ย กับแหลก เกือบตึ๊บละ เฮ้ยทำไมไม่พูดแล้วมันดูแบบเงาๆนะฮะขอพูดดีกว่านะครับ ครับ การพูดนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว จุ๊บจุ๊บ จุ๊บนี่สไลด์เลย เอาลืมเก็บเฟล โอ้ยโย จัดพวกเมา อ้าวมีคนช่วยครับ ดีมากดีมาก ตอนนี้คะแนนอยู่ที่6 ล้านครับ7 ล้านแล้วครับ ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ ถามว่าทำไมผมถึงใช้ตัวหมาป่าเพราะมันดีครับ มัน ทำลายสิ่งกีดขวางนะครับแล้วมัน บวกสกอร์ด้วยนะครับ200นะครับ เมื่อก่อนบวกเป็นอะไรวะเท่าไหร่วะ นี่ไม่รู้นะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปอ่านคนเดียวนะครับ ตัวคุกกี้หมาป่านะครับ โอ้ยเชี่ย โน กูเสียการเพิ่มเลือดไปหนึ่งครั้งแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ไอ้จุ๊บ โอ้ย no ขึ้นเลยกูนี่ขึ้นเลย ขึ้นเลย กูนี่ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหโอ้โหของเยอะ เร็วเร็วเร็วเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดไอ้เหี้ย เก็บเลือด อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเครื่องบินผ่าน จึ๊บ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 เนี่ย คนกำลังเซียน โอ้ยเชี่ย ไปใช้โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับกล้องหัน โอเคครับต่อครับ เอ้ยจึ๊บ เจ้าแม่แม่เหล็ก เอ้ยเจ้านี่ โอ้ยเชี่ยไม่ทัน กูเผลอแป๊บเดียวแม่งโดนเลยเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ย กูเผลอแป๊บเดียวชนเลย ไอ้เบลอ โอ้ยเชี่ยกระโดดเฟลแล้ว ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะครับกดเฟลตลอดนะครับตอนผมไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็กดเฟลครับ หมดก่อน แหม่ อะไรวะโอ้21 ล้านแล้วครับ21 ล้านไม่เป็นไรครับ ครับ เก็บนี้อีกนานนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากผมนะจากโอ้ย เดี๋ยวคอมนี่ จากผมนะนายกาเดเตอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ